สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับ พบกับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ได้ติดตาม บอลเต็งที่ผมให้ไปในหน้าช่องสำหรับคู่เมื่อวานนี้ ก็กินอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ให้ฟุตบอลลีกตุรกีไปนะครับผม คู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างฮิสตันบูสปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชีวัสสปอร์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้เรียกเชียร์ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮิสตันบูสปอร์นะครับผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมเจ้าบ้านอย่างฮิสตันบูสปอร์สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมเยือนอย่างชีวัสสปอร์ไปได้ในสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับคู่นี้เพื่อนๆท่านใดที่ได้ติดตามได้เรียกเชียร์เหมือนผมก็กินอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมีฟุตบอล หนึ่งคู่มาฝากเพื่อนๆให้ได้เรียกเชียร์เรียกชมกันเป็นประจำนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปดูที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่ระหว่างมิดเดิลสโปร์นะครับทีมอันดับที่สามของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้นะครับทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับจะเริ่มเตะกันในเวลาตีสามตรงของบ้านเรานะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็ เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านได้เปรียบนะครับอย่างมิดเดิลสโปร์ได้เปรียบถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วห้าเกมหลังสุดนะครับ head to head เป็นฝ่ายทีม เจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโปร์นะครับที่สามารถเก็บชนะได้ถึงสามครั้งนะครับและเสมอหนึ่งครั้งและแพ้ไปถึงหนึ่งครั้งนะครับผม สำหรับคู่นี้นะครับฟอร์มก็ถือว่าสูสีกันทั้งคู่นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโปร์ถือว่าฟอร์มโดยภาพรวมที่ผ่านมาของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผม เกมในลีกสิบเกมหลังสุดนะครับพวกเขาสามารถชนะได้ถึงแปดเกมและแพ้แค่สองเกมนะครับผมขณะที่ทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้นะครับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าก็โอเคดูดีในระดับหนึ่งนะครับหกเกมหลังสุดนะครับผมว่าเขาเป็นการชนะสี่และแพ้สองเกมนะครับเกมนี้นะครับทีมเยือนอย่างสโต๊กซิตี้จะต้องบุกมาเจอกับทีมหัวตารางอย่างมิดเดิลสโปร์นะครับผมมองว่า เกมนี้ มิดเดิลสโปร์เจ้าบ้านนะครับเล่นในบ้านก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีทีเดียวนะครับจาก สิบเกมหลังสุดที่พวกเขาชนะได้ถึงแปดเกมนี้เป็นการชนะภายในบ้านพวกเขาได้ถึงเจ็ดเกมต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่า ทีมเจ้าบ้านช่วงนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับจะสามารถเก็บชัยชนะ ในบ้านฝากแฟนๆฟุตบอล ของพวกเขาได้อย่างแน่นอนนะครับผมมองว่า คู่นี้นะครับฟันธงได้เลยว่าเพื่อนๆนักลงทุนทั้งหลายสามารถเรียกเชียร์ทีม เจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโปร์ไปได้เลยนะครับผมว่า อย่างไรทีมเจ้าบ้านมิดเดิลสโปร์ที่อันดับตารางเหนือกว่าและศักยภาพนักเตะหรือว่าฟอร์ม ที่ผ่านมาโดยภาพรวมนะครับจะเหนือกว่าทีมเยือนอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสามารถตัดสินใจเรียกเชียร์ฝั่ง ทีม เจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโปร์ไปได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกด หัวใจให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับ เพื่อนท่านใด search หาได้เลยนะครับ หนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับร่ำร่ำรวยๆและกลับมาพบ กับผมใหม่ได้ทุกๆวันนะครับผม สวัสดีครับ